ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามา ทำหัวมะเดื่อนะครับ มาลองทำหัวมะเดื่อนะครับ ไว้ตกปีหน้านะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ลูกมะเดื่อมาเป็นมะเดื่อเหลืองนะครับ ไม่ใช่มะเดื่อสีมะเดื่อป่าเนาะ มะเดื่อเหลืองจะมีความแข็งกว่านะครับ แต่ก็มีกลิ่นหอมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่ผมขยี้ให้ละเอียดนะครับ ไปชมคลิปเลยครับ
จากที่เก็บมาใส่ถังไว้ให้มัน ไอ เริ่ม นิ่มเนาะนี่ เริ่มออกดำ อย่าให้มันดำมากนะเดี๋ยวมันจะเสีย เป็นร่องเป็นลายนะ
โอเคนะครับ หลังจากชมคลิปเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมา บอกกันนะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ แรกครับ ขนมปังนะครับ ขนมปังนะครับ เราไปที่ร้านเราไปซื้อแบบเป็นแพ็คมันก็จะยังไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็บอกให้เขาปั่นให้นะครับ มันก็จะละเอียดนะครับ เพื่อมันจะได้ เป็นเนื้อเดียวกันง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ปั่นมันก็จะเป็นแบบชิ้นนะครับ มันอาจจะ ไม่ละเอียด ตอนที่เราหมักนะครับ มันจะเป็น ชิ้นอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ครับขนมปัง สามกิโล น้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับ ผมจะใส่แค่ครึ่งหนึ่งเหมือนเดิม ครึ่งกิโล หัวหางไก่ครับ ใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลครับ แล้วก็ กะทินะครับหนึ่งกล่องเล็กนะครับ หรือว่าถ้าใครมี มะพร้าวขูด บางคน เขาก็ใช้มะพร้าวขูดนะ แต่ผมไม่มีผมก็ใส่กะทิแทนก็ได้นะครับ แล้วก็แยมโลไข่ ไข่แท้นะครับหนึ่งถุง นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะใช้แยมโล อันนี้ซื้อมาสี่ถุง ก็จะได้ประมาณเกือบสามโลนะครับสามถุง มันก็จะได้ เกือบสามโล โอเค ก็ตีไปเลยสามโลแล้วกัน แล้วกากน้ำตาลนะครับ นี่ครับ มา เริ่มกันเลยนะครับ นี่คือ มะเดื่อที่ผม บีบไว้แล้ว ก็จะใส่เลยนะครับ สองโลนะครับ มันจะไม่ค่อยละเอียดนะ ถ้าเรามีที่ปั่นหรืออะไรก็จะดีนะ ตอนนี้ไม่มีนะครับ มันก็เป็นชิ้นอยู่นะ ก็จะมีกลิ่นหอมอยู่นะครับ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ ใส่เยมโลเยอะหน่อย เพื่อไม่ให้มันเสียเนาะ แล้วก็กากน้ำตาล ก็จะช่วยได้นะครับ
ก็มีกลิ่นหอมนะครับมะเดื่อเหลือง พวกนี้จะไม่นี่ครับ นี่คือสุกแล้วนะครับ เหลืองแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะร่วงเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่เหมือนมะเดื่อป่าเนาะ เพราะว่าหาไม่ได้ครับเพราะหาได้แต่มะเดื่อนี้นะครับ อยู่ที่ระยองเนาะ ผมเจอหลายต้นนะครับ แต่ มันมีแต่ลูกเหลืองนะครับ มันไม่มี พวก มะเดื่อที่ เป็นมะเดื่อป่า เอาเลยครับ เริ่มกันเลย เดี๋ยวมันจะยาว ขนมปังครับ สามกิโล จะให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเราซื้อเป็นแพ็คมาแล้วปั่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ละเอียดแบบนี้เลยเนี่ย ละเอียดคล้ายๆจะเป็นเหมือนดำเลยให้ละเอียดเหมือนดำเลยนะครับ หอมขนมปังหอมมากเลยครับ ปังใหม่เนาะ ความหอม ถ้า มะเดื่อมันละเอียด แล้วก็ขนมปังละเอียด ก็จะ สี่เดือนใช้ได้เลย แต่นี่มะเดื่อเราก็เป็นยังยังเป็นชิ้นอยู่ อาหารไก่ครับ ใส่เลยนะครับ โอ้เลอะบ้านหมดเลย ไม่เป็นไรขอกวาด ครึ่งกิโล ไป เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ ผมก็ไม่ได้ มือเก่ามืออะไรนะ ผมก็หัดทำหัดอะไรไว้ เพื่อว่า เอาไว้ใช้นะ ปีหน้าจะได้ทดลองทั้งหัวทุเรียน หัวลูกยอ หัวอะไร ทำไว้ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้สามหัวแล้ว นี่เป็นเยมโลไข่ เยมโลไข่ หอมนะเยมโลไข่ อันนี้ก็น้ำหนักก็ประมาณ เจ็ดขีด ถุงนี้ลองชั่งดูแล้วนะ เราใส่ไปเลย เยมโลเยอะ เยมโลนี่สวยมากเลยนะครับ คือแบบ สวยเยมโลเนี่ยเนื้อสวยมากเลย เนี่ยดูดิ บางร้านมันจะเป็นเขียวพวก ม่วงอะไรเนาะ อันนี้มันออกใบเตยกับวานิลาหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ ใบเตยวานิลา ดีนะครับเนี่ย ปั่นตกปลา ใบเตยวานิลา บางอันมีพวกหลายสีเนาะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรมากมาย กับเสียบไป สี่ถุงเลย แบบกะว่า ไม่ให้เสียเลย เสียไม่ได้ อืม เนี่ยยี่ห้อนี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โปรโมทนะแค่บอกเฉยๆครับ ไม่มีไม่ใช่ไม่ได้เขาไม่ได้จ้างโปรโมทนะ ซื้อมาใช้ฝากพี่เขาซื้อมา แถว ร้านสะพานสี่ ฟิชชิ่ง อืม น้ำตาลทรายเลยครับ หอมมากนะเฮียมรูเนี่ย ใบเตยวานิลา น้ำตาลครึ่งหนึ่งพอใบ เยมโลก็มีความหวานแล้ว มา โอเค ก็ เข้ากันก่อนเนาะ เข้ากันสักหน่อยก่อน ว่ามันเยอะเยอะเยอะเหมือนกันเนี่ย เอาเรื่องกันนะครับกว่าจะเข้ากันเนี่ย เหงื่อแตกเลยแหละ ธรรมดาเนาะใช้เวลาของพวกนี้ อืมหอมหอม โอเคไป อืม ต่อไปกากน้ำตาลนะครับ บางคนก็ไม่ใส่แต่ผมจะใส่เนาะ สีสวยด้วย ก็ช่วยถนอมเหยื่อเราด้วยไม่ต้องใส่เยอะมากครับ บางๆอ่า จัดไปต่อเข้ากัน ครับ ได้แบบนี้ครับ สีสวยนะ การน้ำตาลไปก็สีออกมานี่ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ เราจะเอาใส่ถัง อะไรลองถังก่อนนะครับ ใส่เลยนะครับ ปั่นเข้าไป อัดให้แน่นนะครับ อากาศมันอยู่ได้ แน่นเลย เราก็เจาะรูตรงกลางนี้นะทำรูไม่ได้ว่าเจาะรูทำ ทำหลุมให้หน่อย เราจะเอาเกลือมาใส่นะครับ อืม ตักเกลือมาใส่ก่อน นี่ครับเกลือตักใส่กระป๋องน้ำ หรือขวดน้ำนะครับแล้วก็ใส่ลงไปตรงกลางครับ มีหลายคนสงสัยว่า ทำไมถึงต้องใส่เกลือเนาะตอนผมลงไปในกลุ่ม แล้วตกปลา มันจะดูดน้ำครับมันจะมีไอน้ำมีความชื้นนะครับมันจะมาอยู่ในแก้วนะครับ น้ำจะมาอยู่ในแก้ว แล้วมันก็จะได้แห้งนะครับ น้ำจะมารวมกันอยู่ในแก้วนะเพราะว่าเกลือมันจะดูดน้ำนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ วิธีทำหัวมะเดื่อ มะเดื่อครับหัวมะเดื่อ ก็อย่าลืมเขียนวันที่เขียนชื่อไว้นะครับเผื่อเราทำหลายอย่างแล้วมันจะหลงจะลืมว่าเราทำวันไหน กี่เดือนกี่ปีแล้วที่เรา ทำไว้จะเอามาใช้ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝากติดตามนะ กดไลค์กดถูกใจกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปต่อๆไปนะครับ รอบหน้านะครับผมจะมาทำหัวอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ